สวัสดีครับมื้อนี้กะมาพบกับ อาหารอีสานหมู่บ้าน สุคารูครับผมสุคารู หลายคนน่าจะคิดว่าสุคารูคืออะไรนะครับผมแต่คือหมายถึงบั้งข้าวหลามครับ นี่ครับบั้งข้าวหลาม ต่อจากนี้ไปเราจะเตรียมแล้วบั้งสุคารูหรือบั้งข้าวหลามนะครับอีสานบ้านเฮาสุคารูบั้งข้าวหลาม แล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมการอุปกรณ์แล้วครับ ติดตามกันเลยครับผม มาแล้วนะครับผม ถั่วดำ แล้วก็ข้าวเหนียว แช่ให้อ่อนนะครับ นี่ขาดไม่ได้ก็คือบั้งไม้ไผ่ครับพี่น้อง ไม้ไผ่นะครับ ขนาดพอเหมาะ ที่จะใช้ทำกรอกข้าวเข้าไปข้างในเดี๋ยวติดตามกันนะครับว่ามีอะไรบ้างยังไม่พอนะครับ ดูเครื่องปรุงว่ามีอะไรกันนะครับ กะทินะครับกะทิพร้อมที่จะคลุกข้าวเมื่อสักครู่นะครับกะทิ มาแล้วครับผม เจ้าหน้าที่ กรอกข้าวเหนียวครับกับถั่วดำที่เขาแช่ก้อนหน้านี่ครับผม กรอกครับผมกรอกให้เต็มครับทุกบั้งครับผมกรอกให้เต็มทุกบั้ง ที่เตรียมมานะครับผมที่เตรียมมา หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเอายังไม่กรอกข้าวเลยนะครับ ยังไม่กรอกข้าวเลยแต่ว่าทำไมเอาใบตองเนี่ยมาจุไว้ทำไมนะครับ เขากลัวอากาศเข้าข้างในนะครับผมกลัวเกิดสูญอากาศนะครับกลัวเกิดสูญอากาศเลยยัดไว้ก่อนก่อนจะมีการก่อข้าวนะครับ มาดูเครื่องปรุงนะครับผมก่อนหน้านี้ก็กะทินะครับกะทิอันนี้น้ำตาล ให้เกิดความมีรสชาติหวานกลมกล่อม เกลือด้วยให้เกิดความรสชาติดีเช่นกันกลอยกลอยปลาแรมปลาแรมนะครับอย่าเค็มมากนะครับผม
รสชาติมันจะ กลมกล่อม มันไม่
แต่เค็มหลายก็โอ้ยกินไม่ได้เลยครับพี่น้อง คนครับคนให้เข้ากันคนให้เข้ากันคนนะ จากนั้นนะครับก็นำน้ำกะทิที่เราปรุงก่อนหน้านี้ สักครู่เนี่ยแล้วก็ ข้าวเหนียวอยู่ในเรียบร้อยกับถั่วดำนะครับกรอกเข้าไป ให้ถึงไหนท่วมไหมให้ท่วมไหม
ไม่ต้องท่วมหรอกเดี๋ยวมันแฉะ
ให้ท่วมข้าวไหม
เอาพอดีๆเดี๋ยวแฉะ
ไม่ต้องท่วมข้าวไหม
เออให้ท่วมพอดี
ให้เสมอระดับข้าวนะครับให้เสมอกับระดับข้าว
อันนี้ใส่อะไรใช่ไหม ใส่แล้วก็จุกว่ะ
เตรียมพื้นที่นะครับผมขุดเป็นร่องนะครับ ขุดเป็นร่อง สองภาคฝั่งร่องเนี้ยจะเป็นการก่อไฟนะครับร่องก็จะขนาดนี้ครับ ขนาดพอ ตั้งข้าวหลามได้ไม่ให้ล้มนะครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวกำลังจะมานะครับสักครู่แป๊บนึงใกล้เสร็จแล้ว
อีหยังอยู่นี่
นี่ก็ เริ่มวางเรียงรายนะครับผมพร้อมแล้ว ที่เราจัดเตรียมก่อนหน้านี้นะครับวางเรียงราย
เอาไม่ขีดมา
ข้าวหลามพร้อม ปิดฝาด้วยใบตองนะครับ
ใบตองกล้วย
เดี๋ยวถ้าเพิ่งใบตองกล้วยสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวจะก่อไฟแล้วครับ ก่อฟืนเนี่ยเราจะก็คือเอาที่หาได้นะครับผมก็คือทั่วไปก็น่าจะเป็นไม้ที่มีอยู่ใกล้เคียงแต่นี่เรามี จากทางมะพร้าวนะ นี่เราก็เตรียมไว้สำรองไว้อีกเยอะครับผมพอครับ เริ่มก่อไฟแล้วครับผมก่อไฟ ตอนนี้ก็หลังจากที่ก่อไฟแล้วเนี่ยเราต้องรักษาระยะไฟให้สม่ำเสมอใช่ไหมครับผมอย่างน้อยไม่เกิน1 ถึง 2 ชั่วโมงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไฟเสมอเนี่ย ไม่เกิน
ชั่วโมง
1 ชั่วโมงนะ จริงๆต้องใช้ฟางนะครับเพราะว่าความร้อนได้สม่ำเสมอแต่บังเอิญว่าเราอยู่ในที่ กันดารนิดนึงไม่มีฟางนะครับ เราไม่มีฟางเราก็เลย เอาที่กากมะพร้าวเอาที่เป็นเชื้อเพลิงได้นี่นะครับ อีกสักครู่ติดตามกันนะครับผมว่าจะเป็นข้าวหลาม ต่อไปอย่างไร เริ่มแล้วครับผม
ผมไปอยู่กับพี่บอย
แล้วข้างนี้ไม่สม่ำเสมอนะข้างนู้นไฟแรงมาก ครับหลังจาก1 ชั่วโมงเกือบ1 ชั่วโมงนะครับผมเราใช้ฟาง มาแทนเนื่องจาก ไม่สม่ำเสมอ
ตลอด <laughs> สาย
ใกล้แล้วครับผม ต้องใจเย็นนะครับ
เอ้ยเงียบ
สุกคารูต้องใจเย็น
น
หลังจากที่ เผาเสร็จแล้วก็ มาเหลาครับให้เปลือกบางๆลงเพื่อได้แกะง่ายๆอีกสักครู่คงจะเห็นเนื้อในมันแล้วครับ
ปาดน้ำตาที่รินไหลลุกขึ้นพร้อมสู้ต่อไปอีกไม่นานจะกลับไปที่บ้านเรา
โอเคแกะแล้วครับ เกิดช่องอากาศ
เย็นพัดโชยมาเบาๆมีเสียงไก่ขันในตั้งแต่เช้าเลยอยากไปนอนนะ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 อยู่คนเดียวมันเหงาไม่มีใครเอาใจ